ไปค่ะ ไปดูกันว่าวันที่ 16 คุณต้องซื้อเลขอะไร แล้วเลขอะไรจะนำโชคให้คุณไปค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องหวยรัฐบาลงวดวันจำวันที่ 16 มิถุนายนกันนะคะ ว่าเราจะต้องซื้อเลขแบบไหนเป็นแนวทางไหนสำหรับหวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนาแก้วทำคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้อัดคลิปเมื่อกี้ไว้เลยนะคะ ทุกคนจะได้มีเวลาไปซื้อหวยวันนี้ตอนเที่ยงจะได้ซื้อกันได้ เดี๋ยวจะรีบอัดให้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องหมอแก้วแม่นชัวร์ช่องนี้ให้ด้วยช่องนี้นะคะ และถ้าใครจะดูดวงกับแก้วยินดีค่ะ ก็จองคิวดูดวงเข้ามาได้ที่เบอร์ตามนี้ หรือแอดไลน์มาก็ได้นะคะ ราคาดูดวงอยู่ที่ 1,200 บาท ระยะเวลา 30 นาทีนะคะ หรือจะดูแบบโปรโมชั่น 3 คำถาม 399 บาทก็ยินดีค่ะ แล้วถ้าคุณอยากเสี่ยงโชค มีโชคดีๆ แล้วก็ได้เลขดีๆ ของแก้วที่เป็นสำหรับกลุ่ม VIP เข้าไปเสี่ยง แอด QR code ด้านนี้มาได้เลยนะคะ จะเป็นกลุ่มหมอแก้วพารวย เราจะรวยไปด้วยกันค่ะ <laughs> มาค่ะ ขออนุญาตทำหวยของงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 63 นะคะ ของหวยรัฐบาลแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวขอดูแนวทางนะคะ ทุกคนจะได้มีเวลาไปซื้อหวยรัฐบาลกันเนาะหรือเก่ง นี่ เราจะได้รู้แนวทางกันเลย ทั้ง 7 วันนะคะ แก้วอยากจะบอกว่าคุณซื้อหวยก็ตาม ซื้ออะไรก็ตาม ต้องมีสติ แล้วถ้าถูกหวยแล้ว อย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญ แก้วจะพูดเสมอว่า มันเป็นแนวทาง มันไม่ใช่ถูก 100% มันอยู่ที่บุญและกรรมของคุณด้วย ฉะนั้นจะทำอะไรให้มีสตินะคะ เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยทั้ง 7 วันนะคะ ว่าจะต้องซื้อเลขแนวไหนอะไรยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการซื้อหวยประจำงวดนี้ นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ได้ไพ่เทพอังคาร อาทิตย์กับพุธเงินงวดวันที่ 16 มิถุนาหวยรัฐบาล อาทิตย์กับพุธ แก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขยานพาหนะที่คุณใช้ประจำ ทะเบียนรถ เลขรถได้หมด เลขที่คุณใช้ประจำ รถที่คุณใช้ประจำ เอาเลขมาบวกกันก็ได้ ถ้าคุณไปมอเตอร์ไซค์วินก็เอาเลขมอเตอร์ไซค์วินมาบวกกันก็ได้ที่คุณไปประจำ ย้ำนะคะ อังคารกับพุธ 2 วันนี้ งวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับ รถที่ใช้ประจำหรือยานพาหนะที่คุณใช้ประจำ ถ้าในบ้านมีรถหลายคันเอาเลขทะเบียนรถมาบวกกันก็ได้ถ้าคุณใช้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วพอๆกันนะคะ อังคารกับพุธเลขยานพาหนะที่ใช้ประจำ พอมาดู วันจันทร์ได้ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาหมายถึงเทพีแห่งความงามคุณหนูแก้วแนะนำว่าให้ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองวันจันทร์มั่นใจตัวเองเลขที่คุณชอบเมื่องวดที่แล้วคุณซื้อแล้วมันไม่ออกงวดนี้อาจจะออกก็ได้นะวันจันทร์ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองหรือหวยเมื่องวดที่แล้วที่มันไม่ถูกงวดนี้จะเป็นโอกาสของคนที่เกิดวันจันทร์ ย้ำนะเลขตัวคุณเองหรือเลขงวดที่แล้วที่ซื้อแล้วไม่ออกไม่ถูกซื้อใหม่ ส่วนคนที่เกิดวันอังคารได้ไพ่พระนารายณ์ทรงสุบรรณแก้วแนะนำว่าคนที่เกิดวันอังคารให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองจะตัดเล่น2ตัว3ตัวหน้าได้หมดขอให้คุณเลือกที่จะเล่นนะคะย้ำคนวันอังคารให้ซื้อเลขเบอร์มือถือของตัวเองจะตัดเล่นข้างหน้าตัดเล่นข้างหลังหรือจะซื้อเลขรวมกันก็ได้นะนี่คือหวย ประจำวันที่16มิถุนายนนะคะของคนที่เกิดวันอังคาร แก้วย้ำเสมอนะซื้อหวยต้องมีสติแล้วถ้าถูกแล้วคุณแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อมันจะเป็นการเปิดโชคเปิดลาภเปิดทิศเปิดทางให้คุณเฮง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  มาต่อกันที่พุธ พฤหัส ศุกร์เสาร์3วันนี้นะคะเป็นเลขที่ดีมาก เอาของวันพฤหัสก่อนได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคปางไม่ใช่ปางประธานพรนะคะพระพิฆเนศใบนี้แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้คุณซื้อเลขเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณอย่างเช่นถ้าคุณไปทำบุญมาแล้วคุณยกบุญให้กับเทวดาประจำกายสังขารของคุณคุณลองดูสิว่าทำบุญไปเท่าไหร่แล้วลองซื้อเลขนั้นหรือ ช่วงนี้ไม่ได้ทำบุญเลยไปดูหน้าฟีด Facebook หรือใน YouTube หรือใน IG ก็ได้ว่ามีใครทำบุญที่ไหนบ้างแล้วคุณร่วมโมทนาบุญไปกับเขาแล้วซื้อเลขพวกนั้นมันจะนำโชคนำลาภให้คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะย้ำนะคะคนวันพฤหัสบดีซื้อเลขโชคลาภเลขการทำบุญ จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันพฤหัสหรือระลึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณขอพรจากท่านคุณเฮงแน่นอน มาต่อกันที่วันเสาร์วันศุกร์ค่ะโทษทีวันศุกร์วันเดียวที่แก้วเกิดขึ้นได้ไพ่หนุมาน นะคะไพ่หนุมานหมายถึงการหมุนเงินการเงินที่ดีแก้วแนะนำว่าวันนี้วันพฤหัส คนไม่ใช่ค่ะแก้วแนะนำว่าคนที่เกิดวันศุกร์ ประจำงวดวันที่16มิถุนายนซื้อหวยรัฐบาลให้ซื้อเลข สมุดบัญชีเงินฝากของตัวเองที่มีเงินเข้าออกเยอะที่สุดตัดเล่น2ตัวท้าย3ตัวท้ายได้เลย ย้ำสมุดบัญชีเงินฝากของคุณเองถ้ามีหลายเล่มคุณเลือกเอาเล่มที่มีเงินเข้าออกมากที่สุดแต่ถ้าในกรณีที่คุณไม่มีรหัสไม่มีสมุดบัญชีเงินฝากหรือจำไม่ได้คุณหยิบเงินในกระเป๋าขึ้นมาแล้วได้แบงค์อะไรคุณซื้อเลขนั้นเลยแบงค์อะไรก็ได้นะคะนี่คือเทคนิคของคนที่เกิดวันศุกร์จะซื้อหวยทำเลยรับรองเฮง ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ได้ไพ่พระพิฆเนศปางราชาโชคหมายถึงปางเสวยสุขความที่อิ่มหนำสำราญมีเงินมีทองมากมายแก้วแนะนำว่า ให้คุณทำบุญ ไหว้พระพิฆเนศหรือระลึกถึงพระพิฆเนศขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภจากท่านได้เลย แล้วเลขที่คุณต้องซื้อคือเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์ย้ำนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภแต่ก่อนที่จะซื้อเลขให้ระลึกนึกถึงองค์พระพิฆเนศขอพรจากท่าน ให้ท่านเปิดทิศเปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้คนที่เกิดวันเสาร์นี่คือเทคนิคของแต่ละคนนะ แล้วก็เดี๋ยวแก้วอัดคลิปเสร็จเดี๋ยวจะอัพลง YouTube อัพลง Facebook IG ให้ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ทุกคนโชคดี ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง 10% ไปทำบุญต่อ เหมือนแก้วแก้วก็เล่นหวยแก้วก็ถูก แก้วก็แบ่งทำบุญตลอด เอาบุญมาฝากทุกคนเสมอ วันนี้ก็เช่นกันเมื่อเช้าไปใส่บาตรมาพระสองรูปเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ สาธุ แล้วเดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกันในงวดวันที่ 16 มิถุนาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย